สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ อยู่คลอง11นะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าคลอง11ฝั่งตะวันตกนะคะ ด้านหลังเมตรงนี้นะคะคือเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ แล้วสำนักงานนะคะ ขายที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ เป็นร้านกาแฟนะคะนี่นะคะเป็นจุดเช็คอิน แล้วก็เป็นสำนักงานขายด้วยนะคะ แล้วก็ทำสัญญานะคะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ดินที่เมย์ประกาศขายนะคะ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะแปลง A นะคะ เหลืออยู่แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ จะอยู่ใกล้กับถนน เส้นนี้นะคะ ตรงนี้นะคะไป วัดป่าคลอง11นะคะ วิ่งไปคลองระพีพัฒน์ได้นะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ วิ่งมาจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ10 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเมย์นะคะจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ก่อนที่จะไปดูที่ดินนะคะ ให้ดูสำนักงานขายก่อนนะคะ นี่นะคะ คือสำนักงานขายนะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ แล้วก็ทำสัญญาจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็คือเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ นี่นะคะ ที่ดินของเรานะคะ อยู่ทางด้านในนะคะ แปลงแรกนะคะ ตอนนี้นะคะโซน A นะคะ จะเหลือแปลงเดียวนะคะ คือ A3 นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ หน้ากว้างนะคะอยู่ที่ 28 เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะ อยู่ที่ 28.5 เมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ แปลง A3 นะคะ ขนาด 200 ตารางวานะคะ ขายอยู่ที่นะคะ 1,120,000 บาทนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลง A3 นะคะ แปลง A นะคะ เหลืออยู่แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วใกล้ถนนเลียบคลอง11 มากที่สุดเลยนะคะ นี่นะคะ คือแปลง A3 นะคะ ห่างจากถนน เลียบคลอง11 ถึงแปลง A3 ตรงนี้นะคะ ประมาณนะคะ 50 เมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ นี่นะคะ A3 นะคะ วันนี้นะคะนำเสนอแปลง A3 นะคะ จะติดถนนตามนี้เลยนะคะ เป็นถนนหินคลุกนะคะ นี่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ น้ำไฟนะคะเดี๋ยวจะขอขยายเขตเข้ามานะคะ ที่นี่ถือว่าน้ำไฟนะคะ พร้อมนะคะ ห่างจากวัดป่าคลอง11นะคะ 3 กิโลเมตรนะคะ ที่ดินนะคะอยู่ถึงก่อนวัดป่านะคะ ห่างจากถนนรังสิตนะคะ 10 กิโลเมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมด้านท้ายแปลงนะคะ อันนี้คือด้านท้ายแปลงนะคะ ด้านท้ายแปลงก็จะมีลำรางนะคะ นี่นะคะ ลำรางนะคะ น้ำนะคะมาจาก คลอง11ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ สูบเข้ามาใส่ในลำรางนี้นะคะ เอาไว้สำหรับทำการเกษตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะคะทำบ้านพัก อาศัยแนวสวนเกษตรนะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ถนนเลียบคลอง11มากที่สุดเลยนะคะ คือแปลงนี้เลยนะคะ เหลือแปลงสุดท้ายแล้วนะคะตรงโซนด้านหน้านะคะ ที่ดินถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ที่ดินคลอง11นะคะ หนองเสือปทุมธานีนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือทักมาสอบถามเมย์ก็ได้นะคะ หรือ add ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะ ที่ดินนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ที่ดินถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ใครที่ชอบแนวสวนเกษตรนะคะ ตรงนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดและราคาเพิ่มเติมนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ตอนนี้นะคะที่ดินนะคะ เหลือไม่มากแล้วนะคะ แล้วสามารถนะคะผ่อนได้นะคะ จองแปลงละ 10,000 บาทนะคะ ทำสัญญา แปลงละ 100,000 บาทนะคะ ผ่อนสูงสุดนะคะ อยู่ที่ 4 ปีนะคะ หรือ 48 งวดนะคะ แล้วพบกันนะคะที่ดินสวยๆ ปทุมธานีนะคะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ